เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบหก นาฬิกา นายไพบูลย์อุปติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดโครงการฝึกกีฬาภาคฤดูร้อน กีฬาพาสุขเพื่อลูกรัก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนายประดิษฐ์แสงจันทร์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายอาซิน อารามเมธาพงษา ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ และผู้ปกครองเข้าร่วมโดยมีนายมานพลีลาสุธานนท์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวรายงาน ณ ห้องประชุม สนามกีฬาสุรกุล จังหวัดภูเก็ต โครงการฝึกกีฬาภาคฤดูร้อน กีฬาพาสุขเพื่อลูกรัก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับช่วงปิดเทอมนี้ครับเรามีโครงการกีฬาพาสุขนะครับเพื่อลูกรักนะครับที่อบจจัดขึ้นนะทุกปีนะครับก็ปีนี้ได้รับความร่วมมือผู้ปกครองและก็เด็กๆทั้งหลายนะครับเป็นอย่างดีนะครับคิดว่าโครงการนี้จะทำให้เกิดภาพรวมของสร้างทักษะเรื่องของกีฬามากขึ้นนะครับฟุตบอลและก็ปิงปองนะครับ
เป็นโครงการหนึ่งที่น่าสนใจมาก เพราะสามารถให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดภูเก็ต ใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนให้เป็นประโยชน์ ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และอบายมุขต่างๆ โดยใช้กิจกรรมทางการกีฬา และการออกกำลังกายเป็นสื่อ และได้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเสริมทักษะ และวางรากฐานการเล่นกีฬาที่ถูกต้อง โดยมีกิจกรรมที่ฝึกคือ ฟุตบอล และเทเบิลเทนนิส
อยากให้เล่นเป็นกีฬาครับอยากให้เล่นฟุตบอลครับ
ก็ถ้ามีมีโครงการนี้ขึ้นมาก็คุณแม่ก็สนใจ แล้วก็ สนใจในเรื่องที่ว่าเขาเขาชมรมเกี่ยวกับเรื่องกีฬาเรื่องเป็นกีฬาก็คุณแม่สนับสนุนเต็มที่แล้วยิ่งเป็นของอบจเพราะว่าลูกลูกชายก็เคยเรียนของอบจบ้านไม้เรียบ แล้วก็ได้การสนับสนุนกันทุกฝ่ายแล้วก็เด็กๆในหมู่บ้านมากันหมดเลยค่ะ
จึงทำให้เชื่อมั่นได้ว่าผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกคนจะได้รับความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง